อันนี้ก็เข้ามาสู่ในคลิปช่วงที่คลิปที่3กันแล้วนะครับที่ วัดใหญ่ชัยมงคล
ปูนปั้นใหม่
ปูนปั้นใหม่หนึ่งเมื่อก่อนนี้มัน ไปถามพ่อแล้วว่าทำไมว่าในสมัยก่อนมันยังมีเยอะกว่านี้แต่เดี๋ยวนี้มันออกไปกันหมดแล้วเพื่อความเหมาะสมครับ คลิปที่3เนี่ยเราจะผมเพิ่งลงมาจากข้างล่างนะคะ แล้วผมจะมาถ่ายตรงนี้กันครับ นี่แหละครับก็คือความสวยงามของ ชัยมงคลที่เมื่อก่อนเนี่ยพระพุทธรูปจะเยอะมากเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็เอาออกไปกันตั้งหลายองค์นะครับ เมื่อกี้ผมไหว้พระพุทธรูปนะครับ มีไหว้แล้ว ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ผมเลย ศาลาดิน
ไหนอ่ะ นี่เหรอ
สมเด็จพระนเรศวรมหาราชโปรดเกล้าให้สร้างขึ้นพร้อมกับเจดีย์ชัยมงคลราวพ.ศ. 2135 เป็นสถานประกอบพิธีทางศาสนาและส่วนต่างๆ นั่นก็บ้านเรือนทรงไทยครับ พระพุทธรูปนี่ก็เยอะอยู่เหมือนกัน นะครับ เราสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผม ถึงไม่ถ่ายข้างบนตอนขึ้นบันได เพราะไอ้ส่วนนั้นผมจะไปถ่ายลงใน Facebook ครับ และนี่คือ วัด
อ๋อนี่ไงที่ถาม พี่จะเข้าไหม
เดินลงมาถ่ายรูป
และคลิปนี้ก็จบลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม แค่นี้แหละครับ